ถ่ายรูปแล้วพี่น้องนะครับ ต่อไปเป็นพิธีมอบนะครับผม อันนี้เป็นตัวแทนของ
ของโรงเรียน
ศิษย์เก่านะครับ โรงเรียนคำช้างนะครับ ผมรุ่นห้าสี่นะครับ อันนี้ขอให้ ศิษย์เก่าได้ ตัวแทนได้มอบก็แล้วกันนะครับ
ครับ ทางโรงเรียนขอขอบคุณศิษย์เก่าทุกคนนะคะ ที่ให้ความรักเมตตาต่อรุ่นน้องๆ ขอให้เจริญร่ำรวยร่ำรวย ขอบคุณผู้มีอุปการะคุณกับโรงเรียนทุกๆคนค่ะ
ก่อนที่จะได้รับชมคลิปต่อไปนี่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดสับตะไคร้กดมากระโลง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
เอาเลยได้ปะ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องบองไปครับผมอุ้มลี่อภินันท์ครับผมรายงานตัวครับ อยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับผมกับช่วงโควิดครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กับทีมงาน ศิษย์เก่าของโรงเรียนบ้านคำสร้างช้างนะครับผม นี่เป็นศิษย์เก่า สวัสดีพ่อนะพ่อตากันดุนครับ อยู่ห่างๆกันจักสามเมตรนะพี่น้อง
คุณครูกับพี่นอดอยู่เด้อแต่ว่าอย่ามาไก่คู่ย่าน
ใส่แมสทุกคนครับผม รักษามาตรการ วันนี้เรามาทำอะไรครับ
ผมมอบเสื้อครับมอบเสื้อ
ครูอาจครูอาจ
เป็นบ่นี่ครับ
มามอบเสียนะครับ
นี่เอาออกมาถือเอา
มันเป็นอัน
เป็นเสื้อครับ
อันนี้ความตั้งใจจาก
เป็นข้างในมันเป็นแนวนี้
จะเบาคือ
เฮ้
จะมีหยังนะ
อันนี้เป็นความตั้งใจจาก ศิษย์เก่านะครับผมของรุ่น
อืมต้องอันนี้มาถือ
ห้าสิบสี่
เอาถือมาถือ
นี่เขาก็เอามาถือน้ำตัว
เสียงมือเลยพี่น้องนอนห้องแอร์แล้ว
อันนี้กางเกงนี่นี่
มีน้ำมูก
เสียงก็เอามาถือเอาไอ้นายแจ็คมาถือซอย
แพ้แอร์สันเนี่ย ขอโทษขออภัยครับผมอยู่ห่างหมู่แล้วตอนนี้
เป็นไข้เป็นหวัดเด้อ
นอนห้องแอร์แล้ว นอนห้องแอร์แล้วแพ้แอร์
ถ่ายมา
มีอะไรบ้างครับมีเอียงเนี่ย
ถ่ายมาได้
เอาจังสิหามให้มันได้
มีเสือ
มีเสือครับมีเสือ
ยับยับออกมาจังหันก็ได้
เสื้อทรงแล้ว เสือแล้วกางเกงครับ
โอ้ชุดพร้อมแข่ง
แม่นครับ
นะครับ จักจักชุดสองชุด ไปใส่อีกสีหนึ่งงามเลย
เดี๋ยวพี่เลเตอร์เลเตอร์
สองสีสีแดงสีน้ำเงิน
สีแดงกับสีน้ำเงิน
อย่าอย่า
ตัวงามๆเนาะ
เด้อ
เอาแมนยูกับลิเวอร์พูลบ่ได้เพราะว่า อัน บ้านเฮามันมักทั้งสองฝ่ายมันสิขัดแย้งกันเอา
เอาหน่อยว่านั่นเป็นอะไรจะไปอา
แต่สิว่าเอาสุดหนึ่งสุดหนึ่งเอาแข่งอันนี้คือว่าใส่สุดนี้แข่งสิว่าแพ้มากก็สิว่าย้อนใส่สุดนี้อีกละ อืม
อืมครับ
เอองาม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  อันนี้เอามาจากเอามาจากไสเกาะ
ใช่ไหมแจ็ค ใช่เป็นพรีเซนเตอร์เลย
จ้า
จันทบุรีครับ
จันทบุรี
ท่านแหลมพุ่นละ
ได้บักทุเรียนมานำบ่
เมื่อไรก็ทุเรียนเลย
เออผู้จัดการทีมเอาทุเรียนมาก็ได้
อ๋ออย่างไหน
อันนี้ที่แรกตั้งใจว่าสิเอามาจากตัวเกาะ
เอา
ยามมาผีเนี่ยอาจมันนั่น
ก็เดี๋ยวให้คุณแม่
ยาม
สิบห้าตัวที่แรกนะครับ
บางถังขยายมันได้เห็นว่าดอกไม้สวยๆนี่
เออ วันที่นี่มาถามหมู่ในกลุ่มน้ำกันนะครับก็เลย
ยืนบางครั้งเข้ากับมันเข้ากับถือบัน
เออกับพากันถือออก
ก็เลยได้เป็นชุด
เอากระถือให้เขานะเป็นหยัง
ชุดใหญ่ไปเลยนะครับผม
เด็กที่ยังยืน
จากน้อยๆ
ย่าน
อันนี้ต้องขอบคุณนะครับผม โรงงานที่นอนทานทิพย์ด้วยนะครับผมรีสอร์ททานทิพย์นะครับผมสนับสนุนตลอดเลยนะครับ
หัน
เสือ
ถ้า
หันข้างหลัง
มัน
มีโอกาสดีๆอย่างสี่นะครับผม
กันมาค่ะ หันหลังผู้หนึ่งหันข้างหลังผู้หนึ่งหันข้างในนะ
ตั้งหลัง เอาผมตีกางเกงกัน เอาว่าเหมือนละอุ่นดี
ฮะเอาน้ำอยู่บ่ เดี๋ยวฝาก น้องถือกล่องให้
ต้องต้องรับหมอบเลยครับ
ถือให้นะ
เอาไทยหนึ่งถือก่อนนะครับ
แล้วทายสักเกินแล้วก็จังรับ
มาใส่กล่อง มาไหม
ทำท่าซื่อๆก็ได้
อ่ะ ถ่ายรูปแล้วพี่น้องนะครับต่อไปเป็นพิธีมอบนะครับผม อันนี้เป็นตัวแทนของ
ก็อยากออกมา
ของโรงเรียน
ศิษย์เก่านะครับโรงเรียนคำช้างนะครับผมรุ่นห้าสี่นะครับ
ถืออันนี้
อันนี้เป็นตัวแทนนะครับผู้ลาง
ยก
มอบผู้เดียวก็ได้เอาเอาอย่างเดียวก็ได้เอาหยังวะ
ผู้ลางคนมาบ่ได้ครับ ลางคนก็
อย่างถุงใหญ่นี่ก็ได้
อยู่ต่างหม่องต่างแดนกันครับพี่น้องลางคนก็อยู่กรุงเทพกรุงไทยนะครับอันนี้ขอให้
ค่ะ
ศิษย์เก่าได้ ตัวแทนได้มอบก็แล้วกันนะครับ
หนึ่งสองสาม
ครับ ทางโรงเรียนขอขอบคุณศิษย์เก่าทุกคนนะคะที่ให้ความรักเมตตาต่อรุ่นน้องๆขอให้เจริญร่ำรวยร่ำรวย ขอบคุณผู้มีอุปการะคุณกับโรงเรียนทุกๆคนค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ นะครับ
ครับผม
เด้อ
บานที่บอกถ้ากันบอกโยกขึ้นไปไว้ทั้งกล่องไงเด้อบาน
<laughs> ว่ายากครับว่ายาก
เดี๋ยวไปเก็บไปใส่
อันนี้ก็ความตั้งใจว่าจะมอบให้เป็น
กี่ชุดก็ลูกจักชุด
อ่า
สามสิบหกครับที
สาม
สามสิบหก
มละสิบ
โอ้
ทุง
ไอ้สามสิบสองทีมละสิบหกครับ
สาม
เอ่อสามสิบสอง
ไว้ทั้งห้องนั่นเด้อลูกเด้อ
เอ่อเป็น
เปิดแล้ว
ชุดพร้อมแข่งนะครับ ทุ่งเทา ทุ่งเทาสิบหก นะครับ ทุ่งเทาเอามาเบิดบ่ได้เพราะว่ามันเอาไว้เฉพาะแข่งนะครับ โอ้ ทำไมเฮามีกระจกให้ซองเลยเนาะ <laughs> เอ้ยสมัยเฮากับเป็นปูนอัน ปูนเหลี่ยมๆแล้วครับเอาดากตูดแล้วจะเหลี่ยม อันนี้อยู่ในช่วงปิดเทอมครับก็จะมี ฝุ่นมีอะไรบ้างอยู่นะครับ อันนี้เป็นห้องที่ผมเคยสอนนี่พี่น้อง เคยมานั่งสอนอยู่นี่นักเรียนห้องป สี่ อ่า
ครับเอาไว้ครับ
เก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงปิดเทอมนะครับ
ลาไหม
เก็บไว้ที่ห้อง ห้องเก็บนิรภัยอย่าง ขอบคุณทุกคนนะครับ
ครับผม
เอามาส่งถึงที่เลย อ่าหมอลำอุ้มก็ขอให้รวยๆได้ลูกไม่มีโควิดก็ให้ได้รับงานเยอะๆ
ครับผม ขอบคุณครับตอนนี้ยกเลิกไปแล้วครับ
ครับ เอา <laughs> เอารอบเอารอบที่มันไม่มีเดี๋ยวมันก็หาย
ครับ
ครับ
อันนี้เป็นคุณแม่นะครับผม
ครับ
แม่คู่ครับผมแม่มณีวันปั้นทองนะครับ สอนอ่า ศิลปะนาฏศิลป์นะครับผม ถือว่า เป็น คุณครูท่านแรกนะครับผมที่สอนผมเอ่อร้องรำนะครับพาผมไปประกวด ละลายหม่อง นะครับผมของเขตประเทศไทย ไปทัวร์เลยนะครับ นี่ ดีใจมากเลยนะครับวันนี้
เสียงแต่ยโสน่ะเสียงบอกอยู่เดียวดิ
อันนี้ มาจากไหนครับนี่
มาแต่บ้านครับ
มา ว่าไปทำงานนี่ใส่วะ
อยู่อยู่ไอ้ลาดพร้าว
โอ้อยู่ลาดพร้าวตัวนี้คนลาดพร้าว
อยู่ยอดเข้ามาโดน
ลาดพร้าวมาโดนเติบ
สิพากันเป็นปัดกวาดกุดใช่ไหม
บายไปครับไปไม่ล่างโบสถ์ครับ
นะ อันนี้พ่อจ้า พ่อจ้าจากทหารเลีย
เบี้ยอย่างเดียว
อ่าเรียกเมียเมียเยอะ
ทหารเลียสัตหีบร้อยเมียดีดีครับพี่น้องนี่แหละหมกจอบร้อย แล้วตอนนี้ที่เขาสู้ทางถ้ำแล้วครับพี่น้องลาทางโลกแล้วว่าพ่อแล้วสำหรับผู้หญิงว่าซั่น เออ
เราผู้ใส่แทน
เอา <laughs> เขาสู้ทางถ้ำแล้วอีกบ่กี่มื้อสิบวชแล้วมื้อใดมื้อฮื้อได้เนาะ
อื้อหืออื้อหือ
มื้อฮื้อวันที่สิบเจ็ดนะครับผม
สองหมื่นก็เอาให้เต็มที่แล้วบัดนี้
งานบวชเท่ากับบ่ได้ยิ่งใหญ่นะครับก็จัดเป็นแบบวันๆเพราะว่ามันอยู่ในช่วงโควิด ก็รักษามาตรการกันไปนะครับ
ครับครับขอบคุณครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครูปุ๊ด้วยนะครับผม ครูระดาศรีวรา
รับจังไดบัดนี้ยัง
ไม่เขาเปลี่ยนนามสกุลเหรอ
อ๋อโอ้ว่องไวตระกูล โอ้เริ่มคือพ่อสมัยเรียนน้ำกับศรีวราเนาะ อันนี้คุณครู
ครับผม ครับครับ
อ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณครูจาก
ม่วงสามสิบ
โรงเรียน
ม่วงสามสิบครับ
มองสามสิบเหรอครับ
แม่นครับผม
อุบลเนี่ยเนาะ
อุบลครับอุบล
ตะกี้อยู่อำนาจครับผม
ที่อำนาจครับ
เลยย้ายไปมองสามสิบเพราะว่าไปเอาลูกเอาเมียอยู่ทางฝุ่นป่ะ
<laughs> ครับผม
เออลูกเอาเมียอยู่ทางอำนาจเจริญ แต่ว่าก็โสดดีดอกลังเทือ
อืม
เออ
<laughs> อ่าปิดคลิปดีกว่าครับผม
เออ ครับผมพี่น้องครับ อีกผู้หนึ่งฝ่าเมื่อละพาหลานหน่อยมานำ อืม เพื่อนสาวมีผู้หญิงมาผู้เดียวเอาอีกหลายคู่หลายคนมาได้มาเด้อนะครับผมสำหรับหมู่พวก นะครับมื้อนี้ก็ทำหน้าที่มอบแทนก็แล้วกันเนาะอ่า จังพ้อกันยามโอกาสมาเหมาะบ่มีโควิดบ่มีโรคบ่มีภัยเราจังมาร่วมโตกันใหม่ เนาะนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมนะครับผม อ่ามื้อนี้ถือว่าเอาบุญนำกัน ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม สำหรับมื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับผมอุ้มลี่อภินันท์สวัสดีครับ